ต้องเทียบ 1 บาทกับ100 สตางค์นะครับ พระเศียรตรงก็คือ 100% ก็คืออันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 90-95 เพราะกลางพระเศียรอยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าขึ้นมานี่ก็คือเต็ม 100% เลย นี่นะครับ อ่ะ 5 สตางค์นี่จะหายากสุดๆ แล้วมันสวยอะครับ เหรียญมันเล็กมาก คือ มีแล้วนี่โอ้โหแม่เจ้า เห็นไหมครับ สวยมากๆ และด้านหน้านี่ วิ้งเลยครับ เรียกว่า UNC นะครับ ด้านหลังนี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องไปเอาคราบอะไรมาโดนเนาะ แต่ก็คือหายากละ5 สตางค์เนาะ โอเคนะครับ แต่เหรียญโดดเด่นอีกเหรียญนึงก็คือเหรียญครุฑเนาะ ครุฑเนี่ยถ้าเราพลิกซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ตรงๆเนี่ยกลางพระเศียรนะครับ แต่ตัวเนี้ยพลิกมาปุ๊บนี่ อย่างนี้เลย เนาะ เนี่ยครับครุฑตรงนี้นี่จะประมาณ 15 ถึงเกือบ 20% น่ะ เพราะตรงกลางมัน 25 เนาะ ตรงนี้ก็ต้อง 20% ขึ้นไป ครุฑนี่จะเยอะกว่า นอกนั้นก็จะแบบว่า เป็น 10% เหมือนกันหมด เนี่ยอย่างเงี้ยครับ 10% อีกนิดนึงจะถึงอย่างเงี้ย 10% จะเข้าตรงกลางพระเศียรนะครับ จะมีตัวนี้ ที่ว่าเยอะหน่อยเหรียญนี้แน่เหรียญเนี้ย เห็นไหมครับ คือ เหรียญเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณ 40% เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าตรงนี้ขึ้นมาตรงกลางปุ๊บ 50% เลย อย่างเงี้ยครับ อันนี้แบบไวๆ อันนี้ก็ 10% 50 สตางค์ เห็นไหมครับ ตกเหรียญละ 125 เอง เห็นไหมครับ คุ้มมากๆเลย ได้หลายเหรียญด้วยนะครับผม